มาต่อคำที่ สี่ร้อยสี่สิบหก นะครับ ดันดัน เหมือนใครดันไหมอ่านี่เป็นเหมือนอะไรครับ ไมยมกนะครับ ในภาษาญี่ปุ่นนะครับ ใครดันก็บันได ใครดันขึ้นบันไดใช่ไหมดันดันก็เป็นขั้นขั้นนะครับ ค่อยๆ ทีละน้อย ทีละน้อยนะครับ ฮารุนินาริ ดันดันอาตาตากะคุนัตเตกิมาชิตะ พอเข้าฤดูใบไม้ผลินะครับ อากาศก็ค่อยๆอบอุ่นขึ้นมานะครับ จากหน้าหนาวใช่ไหมไปฤดูใบไม้ผลิมันจะให้ความรู้สึกว่าอบอุ่นนะครับ ถ้าหน้าหนาวไปเลยก็ซามุยไปเลยเนาะ ดันดันนะครับ จีไส้ จีไส้เติมไส้นะครับ เป็นเหมือนแบบว่าขุดคูสาม จุดนะครับ นั่งงอเข่าไปเล็กๆทำตัวเล็กๆนะครับ ออนยังมีอ่านว่าโช โชกักโค โรงเรียนประถม โชกักเซ นักเรียนประถม เด็กๆใช่ไหม จีไส้กระバレリーナになりたかったんですตอนเด็กๆนะครับ แบบว่าอยากเป็นนักบัลเล่ต์นะครับ มันสวย มันสวยนะฮะ ชีส ชีสนะครับ チーズがあんまり好きじゃないのでピザは食べたくないคือไม่ชอบชีสนะก็เลยไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่ ไม่อยากกินพิซซ่าเท่าไหร่นะครับ พิซซ่า พิซซ่า ชีส เต็มหมดเลย 近いใกล้ 近いใกล้ เวลาสอนคนญี่ปุ่นใกล้ไกลใช่ไหม 近いใกล้นะครับ ขวาน มีหน้าที่อย่างเดียวคือ ตัดนะครับ ตัดทาง อันนี้คือทางนะครับ ตัดทางให้ใกล้ うちと学校は近いですเออบ้านอยู่ใกล้โรงเรียนนะครับ 違う違う違いますไม่ใช่ แตกต่างก็ได้นะครับ 違います違いますそれは私じゃありませんไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่ฉัน ฉันไม่ได้ทำนะครับ หรือว่าอาจจะบอกว่าไม่ใช่ของฉันก็เป็นวาตาชิโนะจาอาริมาเซนใช่ไหม ต่อไปชิคัคุนี่ครับบอกตำแหน่งก็ได้นะครับชิคัคุก็คือใกล้อะไรนะครับ学校の近くのスーパーは安くて便利ですซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆโรงเรียนนะครับ ถูกแล้วก็ สะดวกนะครับ ชิคาเทสึเทสึแปลว่าเหล็กนะครับ ด้านซ้ายเป็นทองใช่ไหมด้านขวาเนี่ย จำแบบนี้นี่คือลูกธนูนี่คือลูกธนูนะครับ ทีนี้ มันทะลุเข้าไปทะลุไปข้างบนอ่ะลูกธนูอันนี้ใช้ไม่ได้แล้วสูญเสียแล้วนะครับ ทองที่มันสูญเสียแร่ธาตุมันจะกลายเป็นเทสึนะครับเทสึก็คือเหล็กดิ ชิกะ ดินใต้ใต้ดินเหล็กที่อยู่ใต้ดินคืออะไรชิคาเทสึรถไฟฟ้าใต้ดินนั่นเองนะครับไมนิจิจิกาเทสึเดะกะโคเอะคายโตอิมัส ทุกวันเลยนะครับนั่ง รถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยไปโรงเรียนทุกวันเลยโรงเรียนอะไรโคโค โรงเรียนอะไรมปลายเขาอยู่มปลายนะครับไปกลับไปกลับทุกวันนะครับคายโตอิมัส チケットチケット来月東京へ行くので飛行機のチケットを買いましたก็เดือนหน้านะครับจะไปโตเกียวนะครับก็ซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วนะ จิซึมีดินอีกแล้วตัวนี้นะครับแล้วก็ผังผังของดินพื้นที่ดินก็คือแผนที่นะครับเซไกจิซึโอมิรุโนะกะสกิเดสชอบดูแผนที่โลกอ่ะกลมๆน่ะเหรอ ดู Google Map ไหมอ่ะนะครับจิจิ Daddy นะครับโอโต้สั่ง私の父は親切ですが時々厳しいですพ่อฉันอะพ่อฉันปกติเออก็คือใจดีนะแต่บางครั้งก็อะไรครับคิบิชิเข้มงวดเหมือนกันนะครับ คำต่อไปใจโลอีโลอีโลอีโลสีใช่ไหม จะจะอะไรโอจะนะครับชา หญ้าเอาไปตากบนหลังคาไปใส่ซอง ซองเป็นรูปตัวโฮะเลยนะครับชงชา ก็คือสีอะไรครับชาสีอะไรอ่ะ น้ำตาลนะครับ私の犬は茶色で小さくてとても可愛いですหมาฉันเนี่ยสีน้ำตาลตัวเล็กๆน่ารักมากเลยนะครับชาวัง ชาวังก็คือถ้วยที่ว่าใส่ชานะครับเป็นถ้วยข้าวนั่นเองมันมีโอซาระกับ ชาวังใช่ไหมครับ食事の前に茶碗を並べましょうก่อนรับประทานอาหารนะครับมาเรียงถ้วยกันเถอะนะครับ โจโดพอดี ในครั้งนั้นนะครับโดแปลว่าครั้งโมอิจิโดใช่ไหมโมอิจิโดแปลว่าองศาเซลเซียสก็ได้นะครับนันโดหรือองศาแบบนี้ก็ได้นะครับ ดันดันซามุคุนัตเตคิตาโนเดนากาโซเดะกะโจโดอิพอดีเลย ก็คือมันหนาวขึ้นมาละนะครับดันดันมันค่อยๆหนาวขึ้นมาละ ก็เสื้อแขนยาวกำลังพอดีนะครับอาจจะไม่ต้องใส่เสื้อโค้ทหรือว่าเสื้อดาวแบบนี้นะครับเสื้อแขนยาวพอดีเลยแบบมันหนาวขึ้นมานิดหน่อยนะครับช็อกโกแลตโต บาเลนไทน์เดย์นี่ช็อกโกแลตโตโมรัตตะเออได้รับช็อกโกแลตนะครับในวันวาเลนไทน์ด้วย ちょっとちょっとในความหมายไหนมาดูซิ昨日買った服はちょっと高かったがとても素敵だเออเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าที่ซื้อเมื่อวาน ตรงนี้ขยายกันอยู่เนาะ ก็แพงนิดหน่อย ちょっとเนาะ แพงนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า perfect สวยมาก สวยมาก とても素敵ですนะครับ 素敵ก็คือวิเศษดูดียอดเยี่ยมภาษาไทยมันก็จะอารมณ์สวยแล้วแหละนะครับ สวยมากแต่ว่าสวยมากนะครับ แพงนิดหน่อยแต่สวยมากเนาะ อยากได้ของมันต้องมีเนาะ ついたちวันที่หนึ่ง แต่ถ้าหนึ่งวันคืออะไร อิจินิจินะครับ คันจิตัวเดียวกันเลย ついたち毎年いちがつついたちは家族で神社へ行きますทุกปีนะครับ วันที่หนึ่งเดือนหนึ่งเนี่ยก็จะไปศาลเจ้านะครับ กับครอบครัวเนาะ ไปกันเป็นครอบครัวเลยนะครับ 家族でเขาใช้もし今ひゃくまん円もらったら何に使いますかเออถ้าได้หนึ่งร้อยหมื่นเยนเนี่ยจะทำอะไรนะครับหนึ่งร้อยหมื่นเยนหมื่นก็ศูนย์สี่ตัวนะครับ ก็คือหนึ่งล้านเยน สองแสนห้าใช่ไหมตอนนี้นะครับ ถ้าได้สองแสนห้าแค่นั้นเอง จะเอาไปใช้ทำอะไรนะครับ何に使いますかซื้อรถได้ไหมได้รถมอเตอร์ไซค์นะครับ疲れるเหนื่อย หลังคาแห่งความเจ็บปวดนะครับจำไว้เลยนะครับตัวนี้นะครับ เบียวอิน อีไตอะไรพวกนี้นะฮะ今日は朝から夜までずっと勉強していたのでとても疲れましたวันนี้นะครับ เรียนยาวเลยตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะครับ ก็เลยเหนื่อยมาก疲れます次はい次どうぞเชิญอันดับถัดไปนะครับ次のページหน้าต่อไปนะครับ次はいつ会える週末に会えるよเจอกันเมื่อไหร่อะครั้งหน้าฮะฉันจะคิดถึงเธอไปนะครับ ก็สุดสัปดาห์นี้แหละเสาร์อาทิตย์เนี่ยได้เจอกันอยู่ เออ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ